สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมเซลแม็กนะครับจะพามาอัปเดตสต็อกรถ พี พี วี นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ไซส์ใหญ่นะครับแบรนด์หลักอย่าง Isuzu และ Toyota นะครับตอนนี้นะครับที่สาขาสองนะมีกันอยู่กี่คันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเรามีกันสองสาขานะรถบางคันบางรุ่นมายี่ห้อนะครับอยู่อีกหนึ่งสาขานะแต่ว่าวันนี้พามาอัปเดตกันที่สาขาสองกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีเวลาผมจะพามาอัปเดตอีกหนึ่งสาขาให้ครบๆเลยนะครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหารถครอบครัวไซส์ใหญ่ใช้งานอยู่นะครับผมบอกเลยว่าเมื่อดูคลิปนี้แล้วนะครับคุณจะเลือกได้แน่นอนนะครับว่าชอบรุ่นไหนนะสเปคโดยประมาณนะครับผมราคานะครับและออปชั่นเป็นยังไงนะครับที่สำคัญนะครับท้ายคลิปผมมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนออยู่แล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับราคารถมือสองดีมากๆเลยนะครับราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับและได้แบรนด์หลักด้วยเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์นะเอกสารไม่ต้องให้มันยุ่งยากนะครับผมมาหาผม บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะ เต็นท์อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะนะครับและที่สำคัญนะรถทุกคันผมออกใบรับรองให้ได้นะครับผมเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะมีการตรวจรถจากบริษัทเอกชนชื่อดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ One Two Car Inspection นะนี่ชื่อดังเลยเชื่อว่าหลายคนรู้จักนะครับผมแล้วก็ Good Inspection นะครับบริษัทชื่อดังจากญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่าตรวจรถทุกคันไม่มีเข้าข้างเต็นท์แน่นอนนะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะครับรับรถนะครับบริการหลังการขายไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับมีปัญหา ติดต่อได้เสมอนะครับผมนะครับขายรถไม่ใช่แค่ขายรถอย่างเดียวแต่เราขายความไว้วางใจให้ลูกค้าด้วยนะครับ อ่านะครับวันนี้เราพาไปอัปเดตกันเลยนะครับกับเจ้า เอส ยู วี พี พี วี อเนกประสงค์ไซส์ใหญ่นะครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ คันแรกก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเจ้า Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับผมคันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแต่ว่าโฉมหน้าคันนี้ได้เป็นโฉมหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาพร้อมสีเทานะครับ สวยงามนะ ได้เป็นโฉมใหม่แบบนี้เลยนะครับเป็นโฉมปัจจุบันของตัว Mu X ด้วยนะ นี่ไฟหน้านะครับสวยๆเลยนะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะไฟทิศทางก็ครบเลย แม็กของเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ ดูคนรถกันหน่อยดีกว่าเนาะ คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Active เป็นตัวเริ่มต้นนะก็คือว่าเขายังได้เป็นเบาะอ่าแบบผ้าอยู่นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยปรับธรรมดานะครับ ตรงกลางเนี่ยยังได้เป็นจอวิทยุแบบเดิมอยู่นะยังไม่เป็นทัชสกรีนนะ แต่ว่าก็สวยงามนะครับหรือว่าไปติดตั้งเพิ่มได้นะก็ไม่กี่พันเนาะ สำหรับคนที่ชอบนะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าถ้าเป็นเบรกเนี่ยให้มาแล้วนะครับเบรกไฟฟ้าออโต้โฮนะครับให้มาแล้วเนาะ เนี่ยระบบช่วยขับขี่มีมาให้นะครับครบครันนะ เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับแต่ว่าฟังก์ชันออปชั่นพื้นฐานเนี่ยให้มาครบๆนะ เบาะผ้านะครับแต่ว่าสะอาดนะนี่ เห็นไหม อ่า ข้างหลังนี่ดูกันหน่อยนะครับ จุดเชื่อมไฟบ้านมีมาให้เหมือนกันนะครับแอร์ราวตอนบนใช้งานได้หมดนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาแค่ เก้าหมื่น โลนะครับผม เก้าหมื่น โลกับราคาค่าตัวตั้งไว้ตอนนี้ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่ไฟท้ายเป็นแบบ รมดำแบบนี้เลยนะครับสวยงาม นี่ ใครที่กำลังมองหารถนะครับช่วงนี้ บอกเลยว่ารถมือสองขายดีเพราะว่า อ่าราคารถมือสองตอนนี้ค่อนข้างดีนะ จับต้องได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ง่ายด้วยนะที่สำคัญเงินดาวน์ไม่ต้องใช้เลยนะครับ อย่างคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ นี่ อ่า มีมาให้นะ ก็อาจจะไม่ได้พาดูละเอียดมากนักนะครับเพราะว่า มีคลิปยาวอยู่แล้วเนาะนี่ พวงมาลัยสามก้านดีไซน์สปอร์ตนะครับ อ่าพามาดูคันต่อมากันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้จะได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับผม รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้เป็นบอดี้สีขาวนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์มีรอบคันนะครับกระจังหน้า โฉมเดียวกันเลยนะครับ มิวเอ็กซ์ ตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยเป็นโฉมเดียวกันหมดเลยนะ ที่สาขาสองนะแต่ว่าถ้าเป็นอีกโฉมนึงเนี่ย จะมีเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด เนาะจะจอดอยู่ที่สาขาหนึ่งนะเดี๋ยวมีเวลาผมจะไปอัปเดตให้ดูนะครับอ่าส่วนคันนี้ได้เป็นสีขาวเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสียอดนิยมนะครับ บอดี้สวยแบบนี้เลยนะไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็ วิ่งมา เก้าหมื่น โลเช่นกันนะ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับผม กับราคาตั้งขายนะครับคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะมือหนึ่งอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้านะครับก็ถือว่า save เงินไปได้เยอะนะ ประมาณ ห้าหกแสนนะอ่า นี่กุญแจแบบสามารถเครดิตแล้วนะครับ ข้างในคันนี้ค่อนข้างสวยนะผมค่อนข้างชอบเลยนะครับได้เป็นแบบ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผมนี่มีความหรูหรานะ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับนี่ คือคันนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวกลางเห็นไหมทัชสกรีนได้ขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนี่ สวยนะ แอร์นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะปรับตั้งอุณหภูมิได้ไม่เท่ากันนะซ้ายแบบหนึ่งได้ขวาแบบหนึ่งได้เลยนะ นั่งรถไปกับแฟนนะครับไปกับครอบครัวนะบางคนแบบว่า ขี้ร้อนขี้หนาวไม่เท่ากันนะก็ปรับได้เลยนะครับนี่ เบาะพับได้แบบนี้นะโอ้โหกว้างขวางมากๆนะครับ นี่ คันนี้มาพร้อมท้ายไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดขึ้นลงสะดวกสบาย นี่ ดีไซน์สวยนะกับเจ้า มิว เอ็กซ์ นะครับผมนี่เบาะพับได้นะพับลงไปเลยนะครับเรียบๆนะดึงสลักแล้วก็พับลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยดึงได้เลยนะครับแล้วก็พับลงไป โอ้โห เห็นไหม จริงๆนะคันนี้นะครับ ก็แคมปิ้งได้นะนอนรถได้เลยนะครับนี่ ปุ่มกดนะครับแบบไฟฟ้าเนาะ คันนี้ก็เช่นเดิมนะครับเงินดาวน์ไม่ต้องใช้เลยนะครับ โอ้โหสบายๆนะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะ ผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ เครดิตดีนะครับเราเริ่มต้นฟรีดาวน์อยู่แล้วนะสำหรับรถ ที่เรามีตอนนี้เนาะ นี่ ออปชั่นครบนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control มีให้ paddle shift มีให้นะครับผม ระบบขับขี่พื้นฐานให้มาครบๆนะครับ ใครชอบรถสีขาวนะ ที่เป็น รถครอบครัวแบรนด์หลักนะครับผม มีคันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อ่า อีกหนึ่งสีนะครับที่เป็นยอดนิยมนะครับและคันนี้ที่สำคัญคันนี้ขับสี่ด้วยนะครับกับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้เป็น สามจุดศูนย์ Ultimate เช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สำคัญที่คือคันนี้ขับสี่ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ full time นะยังสามารถปรับขับสองได้นะครับถ้าขับในเมืองนะครับต้องการความประหยัดน้ำมันก็ปรับขับสองได้ ต่างจังหวัดนะครับลุยๆหน่อยปรับขับสี่ได้เลยสบายๆนะครับ กระจังหน้าโฉมเดียวกันหมดนะครับกับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะนี่ ไฟนะครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ คันนี้ก็วิ่งมา เก้าหมื่น โลเหมือนกันนะเออแปลกดีเหมือนกันนะมีเอ็กที่ผมมีคือวิ่ง เก้าหมื่น ทุกคันเลยนะครับ วิ่ง เก้าหมื่น ทุกคันเลยนะ อ่าเห็นไหม กุญแจ smart keyless นะครับนี่ข้างในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะรุ่นเดียวกันนะเนี่ยเป็นเป็นรุ่น Coolmax นะครับ คือปัญหาของรถที่เป็นเบาะหนังก็คือว่ามันอมความร้อนเนาะ เวลาจอดกลางแจ้งนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าได้เป็นเบาะ Coolmax ไปเนี่ยเขาจะลด อัตราการอมความร้อนของเบาะลงได้เนาะ เห็นไหม ส่วนออปชั่นฟังก์ชันข้างในก็จริงๆก็คล้ายกันเลยนะครับ คล้ายคันเมื่อกี้เลยนะต่างที่คันนี้เป็นขับเป็นขับสี่แต่คันเมื่อกี้ขับสองเนี่ยมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาเพิ่มนี่ มีปุ่มนี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับไว้ปรับขับสี่ขับสองนะ ปรับไฟฟ้าสะดวกสบายได้เลยนะครับคันนี้ นี่ ตอนหลังกว้างขวางนะครับแอร์ราวมีนะครับผมจ้องเชื่อมไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์มีให้เหมือนกัน นะครับ ด้านท้ายประตูเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะอ่ะเปิดให้ดูหน่อย นี่ เปิดแล้วก็จะรอถอยนิดนึงนะครับเนี่ยก็ขึ้นมาเห็นไหมสัญลักษณ์โฟร์วิวอยู่นะครับ ก้านโช้คใหญ่และก้านโช้คเงียบกริบเลยนะครับ นี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนี้รถที่ เป็นรถครอบครัวนะผมถ่ายไปน่าจะครบแล้วแหละแต่ว่าบางคันลงหน้าช่องไปแล้วบางคันยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าผมสร้างช่องใหม่นะ อาถือโอกาสตรงนี้นะครับฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นช่องที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะเดิมทีไปลงอีกช่องนึงอยู่นะครับแต่ว่ามันชนกันนะ คันนี้นะครับผมเปลี่ยนแปลงกันบ้างดีกว่านะ สำหรับคนที่รักในแบรนด์ Toyota นะครับผมคันนี้เลย Toyota Fortuner นะครับเป็น สามจุดศูนย์ วี รถปี สองพันสิบสาม นะครับผมเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ รถ สิบสอง ปีมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเฉลี่ยตกปีละแค่หมื่นกว่าโล ปีละแค่หมื่นกว่าโลก็ใช้แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลนะไม่ได้เยอะนะครับผมนะ แต่เรื่องของ โครงสร้างรับประกันให้นะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตรวจซึ่งโตโยต้าเจอรับซื้อคืนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์สีสวยนะครับคันนี้ และได้เป็นโฉมแชมป์ยอดนิยมด้วยนะครับนี่เห็นไหม กระจังหน้าแบบโฉมแชมป์เลยนะครับผมโอ้โหมีกระจกมองมุมมาให้แบบนี้นะครับกระจกหูช้าง อ่า ก็คันนี้นะครับมือหนึ่งขายดีนะ ใครที่เคยเล็งเอาไว้ตอนมือหนึ่งเปิดตัวแล้วตอนนั้นแบบเริ่มเริ่มทำงานใหม่ๆเนาะ อาจจะแบบว่ายังไม่มีครอบครัวนะครับใช้รถเล็ก วันนี้อยากจะกลับมาจับประจองรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะครับผมนี่ ผมออนไลน์ multifunction เช่นเดียวกันนะครับนี่มี navigator มาให้นะ เห็นว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าระบบทันสมัยนะครับ navigator มีให้นี่เห็นไหม เบาะนะครับเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับรถระดับนี้นะนี่ ครบคันนะครับผม ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับคันนี้ cruise control ก็มีให้นะครับ เรื่องออปชันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วนะเพราะว่า Fortuner ก็เป็นรถระดับท็อปเนาะ ถึงแม้ว่าปีเอาเขาอาจจะลึกไปหน่อยแต่ว่า ก็ด้วยความที่เป็นตัวรถระดับท็อปเนาะมันก็ได้อยู่แล้วเนาะนี่ เบาะพับนะครับ Fortuner กับ New X ต่างกันตรงไหนก็คือว่าถ้าเป็น New X เนี่ยเบาะตอนสามเนี่ยเขาจะพับให้มันลาบไปกับตัวรถเนาะแต่ Fortuner เนี่ยเขาจะพับขึ้นข้างๆอย่างนี้นะครับก็ข้อดีข้อเสียคนละแบบนะครับข้อดีข้อเสียคนละแบบเนาะ นี่เห็นไหม กว้างขวางนะ อ่าใครตามหาโฉมนี้รุ่นนี้อยู่นะครับมีมาให้จับจองกันนะครับในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นเจ้าของ Fortuner นะครับ โฉมนี้ได้แล้วนะ ที่สำคัญนะครับราคานี้ จัดไฟแนนซ์ได้นะเพราะว่ารถปี สองพันสิบสาม บางคันนะครับทุกวันนี้ธนาคารไม่รับแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Fortuner เป็น Toyota ยังรับอยู่นะครับและคันนี้ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่น บาทหกปีนะไม่ใช่เจ็ดปี ผ่อนแค่หกปีนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอ้โหใครตามหาอยู่ คันนี้คุ้มๆเลยนะครับ อ่าอีกคันนึงนะครับเป็น Toyota Fortuner เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับได้เป็นโฉม Leader เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม โอ้โหไม่ธรรมดานะ ได้เป็นโฉม Leader แล้วด้วย คันนี้ได้เป็น สองจุดสี่ วี Sigma โฟร์ นะครับขับสี่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ สามารถปรับขับสองได้นะครับปรับขับสองได้นะแล้วก็นี่เห็นไหม โฉมหน้าเป็นแบบ Leader แล้วด้วยนะครับไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime มาให้นะครับครบๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะ ก็โฉมเนี้ยเป็นโฉมที่ยอดนิยมนะ แล้วเขาตั้งชื่อโฉมเป็น Leader ก็คือแบบระดับผู้นำอย่างนี้อ่าตั้งชื่อมีความหมายนะ Fortuner ตัดเบาะคู่หน้าให้มันครบๆเลยนะครับนี่บอดี้สีขาวนะครับเป็นตัวขาวทั้งบนและล่างนะอ่ายังไม่ใช่รุ่นแม็กท็อปนะครับแต่ว่านี่เห็นไหม กุญแจ smart keyless นะครับผม ข้างในนะครับเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้สะอาดสะอาดแบบนี้เลยสวยงามนะ สภาพเบาะค่อนข้างดีนะครับสภาพเบาะค่อนข้างดีนะครับใช้งานมาไม่เยอะเนาะนี่เห็นไหม มีรอยย่นนิดๆหน่อยๆนะครับตามสภาพการใช้งานเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยยังแบบตึงเปี้ยนะ นี่คอนโซลตกแต่งสวยงามนะครับจอกลาง touch screen ได้นะครับนี่โอ้โหสวยนะ Fortuner คันนี้ ปิดได้นะเห็นไหมคอนโซลตรงนี้นะครับสามารถที่แบบว่าปิดได้นะแล้วก็เปิดวางแก้วได้นะครับนิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ ปิดไว้ก็ดูสวยงามหรูหรานะตกแต่งลายไม้สวยๆเลยนะครับ นี่ Fortuner ก็ต้องบอกว่ายอดนิยมอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นสีขาวแบบนี้เป็นรุ่นที่แบบคนตามหากันอยู่แล้วนะ กระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยติดฟิล์มสีดำแบบนี้ต้องบอกเลยว่าให้ความสปอร์ตนะโฉมท้ายยอดนิยมแบบนี้เลยนะครับ ท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคันนี้เนี่ยเป็นเรื่องซิงคโปร์เห็นไหมนี่ สวยกิบนะครับสวยกิบคันนี้ยังว่างอยู่นะจริงๆเขา เขามีเพื่อนนะคันนี้มาเข้ามาสองคันนะเข้ามาสองคันอีกคันนึงเนี่ยปล่อยไปแล้วนะครับลูกค้ารับไปแล้วเนาะ ลูกค้ารับไปแล้วนะเหลืออีกคันนึงนะครับรอเจ้าของตัวจริงมารับอยู่นะครับ อ่า ให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้นะ Fortuner แฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะ จริงๆหลายท่านเนี่ยนะครับที่ดูรถอยู่บางคนเนี่ย บอกเลยว่าดูมาหลายคันแล้วนะแล้วยิ่งเป็น Fortuner นะ เรียกว่าเซียนได้เลยนะครับเรียกว่าเซียนได้เลยนะ อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่นะครับ คือผมมีเจ็ดที่นั่งไซส์เล็กแล้วนะแต่ว่าวันนี้อัปเดตไซส์ใหญ่ก่อนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับได้เป็นโฉม Legender นะลูกค้า เป็นตัว สองจุดแปด นะครับผมได้เป็นโฉม Legender นะ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าป้ายทะเบียนคันนี้ผมไม่ได้ให้ไปนะ เพราะว่าป้ายทะเบียนค่อนข้างมีมูลค่าที่สูงนะครับก็อาจจะไม่ได้ให้ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดสนใจนะครับก็ ถ้าสนใจป้ายทะเบียนนะครับคุยกันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเพิ่มเงินเนาะ ส่วนคันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจากราคามือหนึ่งนะครับคันนี้ประมาณล้านแปดนะครับคันนี้ประมาณล้านแปดนะ มือหนึ่งล้านแปดวันนี้เหลือแค่ล้านสองนะครับกับเลขไมล์ที่ใช้ไปแค่หกหมื่นโลนะครับ สภาพต้องบอกว่าสวยกริบมากๆเลยนะนี่ โฉมนะครับ Legender คนชื่นชอบเยอะนะครับที่สำคัญได้เป็นรุ่น Black Top แบบนี้เลยเห็นไหม หลังคาดำนะครับผม มาพร้อมกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศารอบคันเลยนี่ เห็นไหม มีกล้องมาให้รอบคันเลยนะครับสวยนะ ถ้าใครชอบ Fortuner ผมมองว่าตัว Legender หรือว่าตัว จี อาร์ Sport เนี่ยเป็นตัวจบนะนี่ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับ สะอาดๆแบบนี้เลยนะครับได้เดินสวยงาม อ่าเห็นไหม คือโดยรวมก็คล้ายๆกันกับคันเมื่อกี้นะเพราะว่า ก็รุ่นเดียวกันเนาะ นี่เห็นไหม มีอันนี้เป็นช่อง cooler box นะมันจะมีช่องให้คนตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเหมือนกับว่ามีแอร์ออกมาตรงนี้เราสามารถที่จะแบบว่าเอาพวก เครื่องดื่มกระป๋องนะครับหรือว่าเป็นแบบกล่องอะไรเงี้ยวางได้เลย นี่ สวยนะครับคันนี้ ตามหาอยู่นะ จริงๆ Black Top มีสองคันนะแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งส่งมอบไปหนึ่งคัน ส่งให้ลูกค้าที่จันทบุรีนะครับลูกค้าไม่เห็นรถคันจริงนะ ดูคลิป YouTube เหมือนกันนี่แหละนะครับแล้วก็ซื้อสดเลยนะครับนี่ โอ้โหไม่ธรรมดานะ มาพร้อมเสาอากาศที่ฉลามนะครับไฟเบรกตัวที่สามนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยจริงๆผมมองว่าการตกแต่งตามสไตล์ของเจ้า Legender เนี่ยมันหรือว่า Gia Sport เนี่ยมันมีความสวยลงตัวแล้วเนาะ อ่า ถ้าเป็นไฟฟ้าของตัว Gia Sport หรือว่า Legender เนี่ยเขาจะมาพร้อม kick sensor นะครับเห็นไหม คือเราสามารถถ้าเกิดเราถือของมาอยู่มือไม่ว่าง มือไม่ว่างที่จะแบบเปิดประตูท้ายอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเท้านะครับเตะไปที่ใต้รถนะครับตำแหน่งเซ็นเซอร์นะ แล้วถอยออกมานะครับผมประตูมันก็จะเปิด นะซึ่งเป็นข้อดีก็คือว่าเวลาเราถือของมาเราไม่มีมือว่างอะไรเราก็ใช้เท้าได้นะครับส่วนเวลาปิดนะครับก็คลิกได้เหมือนกันนะครับคลิกเปิดคลิกเปิดคลิกปิดได้หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากคลิกก็กดปุ่มง่ายๆแค่นี้นะครับ นี่ สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner ขายดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นรถระดับผู้นำนะครับ นี่ พาดูนะครับโดยประมาณนะคันนี้ผมถ่าย รีวิวเต็มนะครับเอาไว้ที่หน้าช่องแล้วนะใครอยากดูแบบจัดเต็มเนี่ยสามารถเข้าไปหน้าโปรไฟล์ผมได้แล้วก็ ดูหน้าช่องได้เลยนะครับ ส่วนนะครับวันนี้ที่อัปเดตทั้งหมดมีทั้งหมดหกคันนะแล้วก็นะครับบางคันเนี่ยผมอัปเดตไปหน้าช่องแล้วนะครับบางคันยังไม่ได้อัปเดตแต่ว่าถ้าเกิดจะดูคันไหนเป็นพิเศษนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะถ่ายให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ โปรโมชั่นท้ายคลิปแบบนี้ผมมีมาให้เสมอนะครับผมบอกเลยว่าถ้ามาจาก YouTube ช่องนี้นะครับ ผมฟรีไปก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับค่าดำเนินการจัดโอนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทฟรีไปก่อนเลยนะครับสองนะครับ ประกันนะครับเครื่องและเกียร์หนึ่งปีนะครับบอกเลยว่าดูแลกันไปยาวๆนะแล้วก็นะครับ เดินทางคนเดียวกลางคืนนะครับน้ำมันหมดกลางทางนะครับรถเสียกลางทางมีบริการนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อุ่นใจหายห่วงแน่นอนนะครับและบริการนี้นะครับ ให้ไปเลยเต็มๆหนึ่งปีเต็มนะเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับท่านจะไม่เดียวดายนะ สำหรับวันนี้นะครับผมกับการอัปเดตรถ พี พี วี นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ไซส์ใหญ่นะครับที่ทองออโต้สาขาสอง ก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจคนไหนนะเบอร์ข้างล่างเลยครับศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หกนะครับเบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือโทรผมได้โดยตรงเลยครับ add ไลน์นะครับหรือโทรผมได้โดยตรงหรือโทรหาผมได้โดยตรงเลยครับ